สวัสดีค่ะพี่น้อง ตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปนี้จะพามาเบิงงัวน้อยนะคะ ครบรอบ 1 เดือนแล้ว ตั้งแต่วันที่ 28 นะคะ คลอด เพิ่นคลอดก็คือ 28 สิงหา 2565 นะคะ ครบรอบ 1 เดือนก็คือ 28 กันยา 2565 นะคะ ก็ผ่านไปแล้ว 1 เดือน หลังจาก 1 เดือนแล้ว งัวน้อยตัวนี้มีความเปลี่ยนแปลงแนวใดแน่ เฮามาเบิ่งค่ะ อันดับแรกเรื่องสุขภาพเลยค่ะพี่น้อง เป็นงัวน้อยที่อารมณ์ดีเลยล่ะค่ะพี่น้อง มักให้ลูบให้คลำ มักเล่นกับคนนะคะพี่น้อง มักเลียแท้แล้ว สุขภาพแข็งแรงเลยล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งขาเพิ่นนี่ใหญ่อาดลาดเลยล่ะค่ะ กล้ามเนื้อเริ่มที่จะมีแล้วนะคะ แล้วก็เบิ่งเขาเพิ่นนะคะ ที่เฮาให้ปศุสัตว์มาแต้มนะคะ โดยใส่ครีมสูนเขานะคะ ก็เริ่มที่จะตกสะเก็ดแล้วนะคะพี่น้อง นี่ บ่ได้ออกไปไสค่ะพี่น้อง ฝนตกช่วงนี้พายุเข้า ฝนก็ตกเนาะ เพิ่นก็จะแล่นเล่นในคอกของเพิ่นล่ะค่ะพี่น้อง สุขภาพเพิ่นก็ค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้เป็นหวัดเลย ตากแดดตากฝนมาหลายมื้อหลายรอบแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ย สุขภาพเพิ่นก็ค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะค่ะ อารมณ์ดีเนาะ แล่นเล่นในคอกนะคะ ก็มีชิมในส่วนของหญ้าหรือฟางกับแม่แน่นะคะ กินนมเก่งนะคะ งัวแม่นี่ก็คือเป็นงัวเพศแม่นะคะพี่น้อง น้องนับตังนี่ เป็นงัวเพศแม่นะคะ นี่นะคะ เบิ่งกล้ามขาเพิ่นติล่ะค่ะพี่น้อง ขาเพิ่นนี่เป็นมัดๆ เลยค่ะ งัวอายุ 1 เดือน แล่นเล่นในคอก กระโดดด้องๆ เลยล่ะค่ะพี่น้อง บางทีนี่กระโดดแบบแล่นบ่ได้เบิ่งนี่ไปชนเสาก็มีเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ เวลาเพิ่นหันกลับไปแล้วลืมไปว่าในคอกน่ะมีต้นเสา มีกกเสานะคะ ชนคอกก็มี ก็เจ็บไปซะก็มีนะคะ มักให้เฮาหยอก แต่พี่น้องยามมื้อเช้านี่แฮงดีดองๆ เลยล่ะค่ะ คอกช่วงนี้เฮากะเริ่มที่จะแฉะแน่นะคะ เฮาต้องคอยมาทำความสะอาดนะคะ เพื่อให้เพิ่นได้นอนเวลากลางคืนเนาะ มาทำความสะอาดก็ประมาณอาจจะอาทิตย์ละเทื่อนะคะ โดยการโกย โกยมูลเพิ่นเนี่ยไปบริเวณด้านข้างคอกนะคะพี่น้อง พู้นเอื้อยเพิ่นก็กำลังกินหญ้ากับแม่เพิ่น ก็แล่นเล่นตัวเดียวติล่ะค่ะในคอกนี่ แฮ่งเฮาไปเล่นนำ เฮาไปจับไปบายนี่แฮ่งห้าวแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ออกคอก เพิ่นก็ห้าวอยู่ในคอกแล้วค่ะ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้คอกเพิ่นแฉะนะคะพี่น้อง เพราะว่างัวเพิ่นขี้เพิ่นเยี่ยว แล้วยิ่งงัวมีการเหยียบย่ำเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ย เอื้อยเพิ่นก็ย่างไปย่างมาติล่ะค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดให้คอกเละแน่นะคะพี่น้อง ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ค่อนข้างที่จะลำบากแน่ เอาออกจากคอกก็บ่ได้ ต้องตัดหญ้าเกี่ยวหญ้ามาให้อย่างเดียวนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งก็คือเฮามีแปลงหญ้าที่ปลูกไว้นะคะ ซึ่งก็พอเพียงสำหรับงัวสามโตนะคะ จะเอิ้นว่าสองโตเนาะ อีกตัวหนึ่งก็กินบ่ทันได้เก่งนะคะ ตัวน้อยนี่ก็เริ่มที่จะลิ้มลองรสชาติของหญ้าของฟางนะคะพี่น้อง แต่ว่าเรื่องกินนมแม่นี่บ่ต้องห่วงเลยค่ะ แต่ตอนที่คลอดนะคะ คลอดแล้วเราก็ฟ้าวจับให้เพิ่นกินนม นมน้ำเหลืองเลยค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นนมที่มีประโยชน์สูงสุดในบรรดาน้ำนมของแม่เลยนะคะ นมน้ำเหลืองนี่มันจะมีสารอาหารที่ต้านทานโรคได้ดีนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่นะคะ ถ้าคิดจะเลี้ยงงัวแล้ว ถ้างัวเฮามีลูก คลอดลูกออกมานี่ต้องฟ้าว สิ่งสำคัญเลยต้องฟ้าวเอางัวน้อยนะคะ ไปกินนมน้ำเหลืองแม่เลยนะคะพี่น้อง เพื่อสุขภาพของเพิ่นเนาะ แล้วเพิ่นก็จะฟื้นโตเร็วนะคะ ลุกแล่นเร็วนะคะพี่น้อง แล้วก็บ่ค่อยเป็นไข้เป็นหวัดนี่ คือคลอดออกมานี่ก็คือ คนบ่ได้เห็นด้วยซ้ำนะคะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นคลอดตอนดึกๆ น่าจะประมาณเที่ยงคืนนะคะ เฮามาฮู้อีกทีหนึ่งก็คือเพิ่นลุกออกมาแล้ว ลุกแล้วนะคะพี่น้อง เฮาก็เลยได้จับเพิ่นไปกินนมแม่นะคะ ฝึกเพิ่นกินนมแม่นะคะ ต้องฟ้าวให้กิน เนี่ย เพิ่นก็ไปลองชิมหญ้าชิมเฟืองนำเอื้อยนำแม่ล่ะค่ะพี่น้อง เป็นงัวที่อารมณ์ดีเลยล่ะค่ะ สุขภาพก็ดีนำนะคะ ตั้งแต่คลอดมาก็คือเฮาบ่ทันได้มีการให้ยา พวกยาบำรุง ยา หรือว่ายาถ่ายพยาธิของเพิ่นเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็รอเพิ่นผ่านไปได้จักเดือนสองเดือนจักหน่อยเนาะพี่น้อง ก็อาจจะมีให้ปศุสัตว์เพิ่นมาฉีดในส่วนของยาถ่ายพยาธินะคะ นะคะพี่น้อง ขนาดกางมุ้งเด้อค่ะพี่น้อง นี่เฮากางมุ้งเขียวนะคะ ก็ยังมีแมลงเข้าไปเนี่ยค่ะ เพิ่นก็จะรำคาญแน่นะคะ เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง ดีดดองๆ เลย หาว ตัวเดียวก็หาวติล่ะค่ะ ยิ่งออกไปข้างนอกอะ มื้อใดที่ฝนบ่ตก เฮาได้เอาเพิ่นไปเลี้ยงไปล่ามข้างนอกนี่แฮ่งหาวเลยค่ะ นี่ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งงัวน้อยเนาะ ครบรอบ 1 เดือนสำหรับน้องนับตังนะคะ มาเบิ่งสุขภาพของงัว 1 เดือน มาเบิ่งพัฒนาการของเพิ่นนะคะ เป็นแนวใดนะคะ เฮาเลี้ยงแบบใดเนาะ อยากให้เพิ่นเขางามคือหมู่ค่ะพี่น้อง ก็เลยให้ปศุสัตว์เพิ่นมาทาครีมสูนเขาให้ แต่ว่าก็อาจจะมีตรงที่เปื้อนแน่ แต่ว่าก็บ่ได้หลายนะคะพี่น้อง แต่ว่าถ้าแม่นว่าขนเพิ่นขึ้นนี่ก็น่าจะหุ้มอยู่นะคะพี่น้อง ก็น่าจะบ่เห็นฮอยที่มันเปื้อนนะคะ นี่นะคะ เป็นจั่งใดคะพี่น้อง คนเลี้ยงงัวเห็นสุขภาพงัวแบบนี้ก็ชื่นใจอยู่เด้ค่ะพี่น้อง แนมแล้วก็มีความสุขเนาะ ได้เบิ่งเพิ่น ได้เบิ่งพัฒนาการของเพิ่น แต่ละช่วงอายุนะคะ ช่วงอายุส่ำนี้เพิ่นพัฒนาการของเพิ่นเป็นแนวใด อีกส่ำหนึ่งเอื้อยเพิ่นนี่ก็ปีจะเคิ่งแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งกันยาวๆ ประมาณ